สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องฟ้าสีสวยเจ๊ฟ้าจ้าวันนี้แบบว่า อยากจะมานั่งรับลม นะคะกะมานั่ง เอากระเป๋าบังไว้ก่อนใส่กระโปรงมาลมสิพัดกระโปรงจ้ะพี่น้องจ้ามาคนเดียวจ้ะพี่น้องสายเดี่ยวเหมือนเดิมนะคะพามาชมวิวสะพานจ้ะพี่น้องวิวสะพาน อันนี้คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะคะ มาคนเดียวค่ะชีวิตคนเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะช่องฟ้าสีสวยฝากไว้ในเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะเจ๊ฟ้าพา มาชมสะพานนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาว อันนี้นะคะเป็นแห่งที่2นะคะเนาะ ค่อยไปทางนั้นก็จะเห็นแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้องจ๋าก็จะเห็นแม่น้ำโขงวันนี้อากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าก็มีแดดออกนะ มีแดดออกนะเจ๊ฟ้าก็มาคนเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ช่องฟ้าสีสวยนะคะ ฝากไว้นำเลยนะจ้า เห็นว่าก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็นะคะกด love นะคะส่งสติกเกอร์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วย เห็นว่าก็ได้นะคะหนาวหนาวหรือยังอยู่ทางมุกดาหารยังกะบ่ทันได้หนาวพอปานใดแต่ว่าอากาศมันจะเย็นคือเจ๊ฟ้าเป็นคนที่ว่าแพ้ความหนาวแพ้อากาศเย็นเจ๊ฟ้าก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวไว้พร้อมนะคะก็เลยใส่เสื้อกั๊กทับเข้าไปด้วยแบบนี้นะคะ สะพานเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้ดูกล้องหลักด้วยว่านะคะ บรรยากาศมันเป็นจั่งใดตอนนี้แดดเริ่มออกแดดออกนะคะนั่งตากแดดนะตอนนี้ก็คือนั่งตากแดดนะพี่น้องจ๋านั่งตากแดดจ้ะพี่น้องคอยดู รถข้ามไปทางสปป.ลาวจ้ะ เห็นรถวิ่งไหมคะ เห็นรถวิ่งไหม ไปแล้วโน่นนะคะ พามานั่งชมเห็นบ่คะรถวิ่งนะคะ พามานั่งชมวิวเนาะค่ะเนาะมานั่งชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะคะ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารอยู่จังหวัดมุกดาหารจ้ะพี่น้อง เบิ่งรถ ขับไปส่งของส่งสินค้า อยู่ทางสปป.ลาวแต่ว่า ให้เปิดให้ไปเที่ยวหรือยังยังจ้ะแต่ว่าการขนส่งสินค้านี่ก็เปิดไปได้นะคะ แต่ก็ต้องทำถูกต้องนะคะ ตามระเบียบการของ ทั้งสองประเทศนั่นแหละจ้ะ ก็เลยพามาเบิ่งนะคะว่านี่แหละค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเอาบรรยากาศนะคะ ที่แบบว่าสวยๆนะคะเนาะนะคะ ไม่ต้องดูหน้าเจ๊ฟ้าเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ให้เบิ่งสภาพสะพานนะคะ สะพานสวย แค่ไหนนะคะ ความสวยความงามของสะพานส่ำใดนะจ๊ะพามาชมนะคะเนาะ กะเอาวิวแม่น้ำโขงนะคะ เอามาฝากเอามาต้อนให้กับพี่น้องเฮานะคะ ให้กับเพื่อนๆ FC ที่กำลังคอยเบิ่งเจ๊ฟ้าอยู่ตอนนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คนย่างผ่านไปย่างผ่านมานะคะ เพิ่นสิว่าเว้าอีหยังผีบ้าบ่ เว้าผู้เดียวอีหยังนี่นะคะ ก็ให้ดูวิวนะคะ วิวเนาะค่ะเนาะ ดูวิวนะคะ ชมวิว เป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวนะคะเนาะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่านะคะ สุดยอดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดเลย เจ๊ฟ้าเอาวิวแบบว่าที่แบบว่า โอ้ สุดยอดนะคะ ความงามนะคะเนาะ ของแม่น้ำโขงนะพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะ สะพาน เดี๋ยวก็จะมีรถจากทาง สปป.ลาวผ่านมานะคะ มาผู้เดียวจ้ะพี่น้อง ชีวิตสายเดี่ยวบินเดี่ยวนะคะ กะมาคนเดียว อยากยืนให้เบิ่ง อยากยืนอยากย่างลงไปเบิ่งจุดชมวิว แต่ว่าใส่กระโปรง ย้านลมพัดกระโปรง <laughs> ย้านลมพัดกระโปรงอะค่ะ สิบอกว่าสาวกระโปรงเหี่ยน <laughs> ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มานั่งชมวิว นั่งคอย นั่งเอาแบบว่า ยามเฮาคลายเครียด ยามเฮาปวดหัวมัวเกล้านะคะเนาะ ยามที่แบบว่าสมองเราไม่รับอะไรนี่ เราก็มานั่งแบบว่าเอาอากาศที่แบบว่ามันเย็นสบายๆ แบบนี้นะคะ มันก็จะอากาศเข้ามานะคะ เฮาได้รับอากาศเย็นๆ เข้ามาแบบนี้ มันก็จะสดชื่นแจ่มใสแบบนี้นะคะ <laughs> นะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ลมแฮงๆ เลยค่ะพี่น้อง มานั่งท้าลมหนาวนะคะ แต่ว่าแต่งตัวผิดใส่กระโปรงมาก็เลยไม่กล้าเดินเยอะ ไม่กล้าเดิน บ่กล้าลุกนั่งลุกย่างนะคะ ย้านลมเปิดกระโปรง <laughs> พี่น้องจ๋า ขณะนี้ลมพัดนะคะ ขาตั้งโทรศัพท์ยังสั่นลิกๆ เลยจ้ะพี่น้อง ก็จุดชมวิวเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นความยาวของสะพานไปทาง สปป.ลาวนะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้ดู ดูสิคะ นี่เห็นไหม สวยงามไหมคะ น ก็คือเป็นวิวทางที่ว่าสปป.ลาวสะพานนี่มีรถมาแล้ว2คันจ้ะ รถขนสินค้าที่ ไปรับสินค้าอยู่ต่างประเทศนะอย่างเช่นประเทศเวียดนามประเทศลาวนะคะหรือว่าเอาสินค้าจากทางประเทศไทยไปให้กับทางประเทศสปป.ลาวแบบนี้นะคะรถก็ขับมาแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้รถโดยสารรถนักท่องเที่ยวนี่ยังไม่สามารถที่จะไปได้นะจ๊ะก็จะมีแต่แบบว่ารถส่งสินค้านี่ค่ะเขาก็จะไปแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ก็ดูใกล้ๆนะคะเนาะก็จะเห็นรถพอลางๆอยู่ค่ะเห็นรถไหมคะนี่วิ่งมาแล้วนี่วิ่งสวนกันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ารถก็วิ่งสวนกันไปมานะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศริมฝั่งโขงทางสปป.ลาวเจ๊ฟ้า มานะคะเอา นะคะบรรยากาศแบบนี้แหละให้กับพี่น้องเฮานะคะได้ชมกันแสงมันแดดตอนนี้แดดนะคะแต่ว่าไม่ร้อนนะก็คือเพราะว่าอากาศมันเย็นมันร่มนะคะก็คือไม่ร้อนนะคะก็เย็นสบายๆแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็ นั่งรอกินลมชมวิวนะคะแต่ว่ามาคนเดียว มาคนเดียวก็เปลี่ยวหัวใจรู้สึกว่าเงียบเหงาซะเหลือเกินเพื่อนคู่หูดูโอนะคะไม่ว่างนะคะไม่ใช่ไม่ว่างหรอกคือเจ๊ฟ้าบ่ได้ชวนเพิ่น นะคะพอดีไม่ได้นัดหมายกันก็เลยไม่ได้ชวนพอดีมาธุระนะคะเจ๊ฟ้าก็เลยผ่านมาทางนี้ ก็เลยมาทางถ่ายวิดีโอนะคะบรรยากาศมันเป็นแบบว่า ธรรมชาติจริงๆนะพี่น้องมันมีนกมีอะไรบินผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวโอ้ยลมพัดแล้วโอ้โห ลมพัดหมวกเจ๊ฟ้าแล้วนะคะนี่แหละค่ะลมแรงนะคะลมแรงนะคะมานั่ง ท้าลมหนาวนะคะ มานั่งท้าลมหนาวนะคะเนาะอยู่ที่ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่2จากพี่น้องจ๋า นั่งกินลมชมวิว <laughs> นั่งคอยเพื่อนคอยพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะเนาะคอยฝั่งโขงน้ำ ล่ม มันล่มน้ำกะนะคะ น้ำน่ากลัวมากสีขุ่นๆน้ำไม่ใสนะคะ มันไม่เหมือนหน้าร้อนนะหน้าร้อนน้ำมันจะใสนะคะอันนี้หน้านี้นะคะน้ำมันขุ่นนะคะมันล่มมันพองก็น้ำพองนะคะเนาะก็น่ากลัวนะคะ ก็น่าสังเกตว่าช่วงนี้ยังบ่มี ใครออกไปหาปลาเพราะว่าน้ำมันพองน้ำมันพองนะจ๊ะยังไม่มีใครกล้าพายเรือออกไปนะคะ ฝากพี่น้องนะคะป้องปาย FC นะคะเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาชมเจฟ้านะคะฟ้าสีสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องฟ้าสีสวยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ส่งสติกเกอร์รัวๆให้กับเจ๊ฟ้าด้วย ช่องนี้นะจ๊ะ ช่องนี้ก็คือ ขาดทั้งกำลังทรัพย์นะคะ ขาดทั้งชั่วโมง ยังขาดหลายอยู่ได้พี่น้อง ขาดมากเลย มันสะท้อนไม่รู้เห็นเจ๊ฟ้าหรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่รู้เห็นเจ๊ฟ้าหรือเปล่า โอ้ สงสัยไม่เห็นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละ เจ๊ฟ้าไม่ได้เอาขาอันนั้นกล้องขาตั้งกล้องตัวยาวมา เอาขาตั้งกล้องแบบสั้นมานะคะ มานั่งกินลมชมวิวนะคะ นั่งคอยนะคะ คอย ฟังโขงคอยพี่น้องสปป.ลาว ดูเพื่อนทางสปป.ลาวดูนะคะ ดูรถเบิ่งรถค่ะ รถกำลังขับไปส่งค่ะ อุ้ย 1 2 3 4 เห็นไหมคะ นี่นั่งมองรถข้ามไปทางสปป.ลาวจ้ะ ก็ กำลังครึกครื้นนะคะ หลังจากที่ว่า โลกวิบวับของเรานะคะเนาะนะคะ ใครๆก็ไม่สามารถที่จะว่าไปมาหาสู่กันได้ ตอนนี้ก็มีรถขนส่งสินค้าแล้ว และอีกไม่นานนะคะ ก็อาจจะได้เปิดประเทศ ก็ได้จะได้ไปเที่ยวไปชมนะคะ ไป ท่องเที่ยวทางสปป.ลาวนะคะเนาะ ตอนนี้พี่น้องทางสปป.ลาว ก็บ่สามารถมาท่องเที่ยวทางประเทศไทยได้ พี่น้องทางประเทศไทยก็ยังบ่สามารถที่จะไปทางสปป.ลาวได้ รอให้สถานการณ์นะคะ โลกวิบวับเนี้ยนะคะ ให้มันจางลงนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันนะคะเนาะ ค่อยว่ากันนะคะ อดเที่ยวช่วงนี้อดเที่ยวจ้ะพี่น้อง เที่ยวในประเทศซะก่อน จะฝากจักสิ เอาอีหยังเนาะมาฝากมาตอนให้กับพี่น้องเฮา ก็เลย นะคะ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากมาต้อนนะคะ ก็เลยเอานี่แหละนะคะ มานั่งบรรยากาศริมฝั่งโขงนะคะ มานั่งกินลมชมวิวนะคะเนาะฝากเพื่อนๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งได้แยงได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศทาง ฝั่งโขงของเฮาเป็นจั่งใดคือหรือยัง กะมานั่งคอยเบิ่งนะคะคอยเบิ่งรถขนสินค้าก็รู้สึกว่า มานั่งนี่ก็นับได้อยู่ประมาณ10คันแล้วเนาะรถที่ขับผ่านไปผ่านมาข้ามไปทางโน้นข้ามมาทางนี้นะคะ ก็คือประมาณ10คันแล้วนะตอนกลางวันนี่บริเวณนี้ก็คือยังไม่มีอะไรที่คึกคืนเพราะว่าเขาจะมีตลาดโต้รุ่งยามมื้อแลงค่ะอยากคึกคืนอยากอันนั้นตกมายามมื้อแลงนะคะช่วงตอนเย็นๆนะคะก็จะมี นะคะจะมีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาขายสินค้ามาขายของขายกับข้าวกับปลาอยู่ตรงนี้นะคะเนาะบริเวณตรงนี้ลานกว้างๆตรง นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เจ๊ฟ้ามาตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายๆมานั่งกินลมชมวิวนะคะ คิดมาธุระข้างในเมืองแล้วก็เลย มาหาเอาวิวนะคะบรรยากาศที่แบบว่า บรรยากาศที่แปลกๆค่ะนะคะเนาะเอามาฝากให้กับเพื่อนเพื่อนมาฝากให้กับ FC เฮานะคะได้ชมได้เบิ่งกันว่าบรรยากาศทาง แม่น้ำโขงนะคะผู้ใดอยู่ติดโขงเป็นจั่งใด มีสะพานนะคะมิตรภาพไทยลาวนี่เป็นจั่งใดบรรยากาศก็เลยให้มาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้นะคะ นะคะเนาะลมแรงจ้ะพี่น้องลมแรงลมพัดกระโปรง <laughs> ลมพัดกระโปรงจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแท้จริงนะเสียงเจ๊ฟ้านี่ต้อง ดังกว่านี้เดะเพราะว่าอันนี้คือมาอยู่ตรงนี้ คนก็หลายนะคะก็เลยบ่เว้าดังเว้าค่อยๆแต่ก็บ่รู้ว่าเสียงจะเป็นจั่งใดก็กลับไปบ้านเดี๋ยวจะเปิดฟังถ้าบ่เป็นตาก็อาจจะได้อัดบันทึกเสียงลงใหม่นะคะ เนาะค่ะเนาะ นั่งคอยโขงจ้า คอยใครเอ่ยคอยใครเอ่ยมานั่งชมวิวค่ะพี่น้อง นั่งชมวิวค่ะฝั่งโขงของเราลมว่อยๆตอนนี้ลมแรงนะคะตอนนี้ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยโอ้นี่รถมีรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วบรรยากาศทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะคะอยู่ที่มุกดาหารนั่งคอยโขงจ้า นั่งคอยโขงค่ะพี่น้องจ๋าฝากมานั่งริมฝั่งโขง ค่ะทางนี้ให้ดูทางสปป.ลาวทางสะพานนะคะ แม่น้ำโขงค่ะ นี่ บรรยากาศนะคะเนาะ บรรยากาศ ริมฝั่งโขง ลมสิพัดหมวก ชมสะพานค่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ลมว่อยๆจ้ะลมพัดแรงมากเลยดูสิ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะได้ยิน ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวพูดอยู่นะคะ ลมพัดหมอแหกแต่กับหัวข้าเจ้า บรรยากาศสวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง ให้ดูฝั่งทางนี้บ้างนะคะให้ดูฝั่งทางนี้บ้าง นี่ค่ะฝั่งทางนี้นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้วิวทางนี้นะคะเนาะวิวงอยฝั่งโขงฝั่งทางนี้นะคะ เจ๊ฟ้าฝั่งโขงฝั่งทางนี้โอ๊ยลมพัดแหละลมพัดเจ๊ฟ้าน่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่ลมแรงมากเลยจ้ะ นั่งคอยโค้งค่ะพี่น้อง นั่งฝั่งโค้ง <laughs> เอาแบบไม่ต้องตัดต่อเลยเนาะเอาแบบบ่ต้องตัดต่อเลยเห็นบ่นี่สวยงาม นี่นั่งรถไปแล้วไปอีกแล้วค่ะ มานั่งเบิ่งรถขนสินค้าไปทางสปป.ลาวจ้ะพี่น้อง โอ้เสียงดังแท้ ขอทาน มาเด้อจ้าผู้ใดสิมานั่งเป็นเพื่อนเจ๊ฟ้ามานะใครจะมานั่ง คอยโขงกับเจ๊ฟ้าก็มานะคะใครจะมานั่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็มาได้นะคะเจ๊ฟ้าฟ้าสีสวยๆช่องนี้นะคะได้กับเพื่อนๆอย่าลืมกันแล้วกันนะคะเข้ามาแล้วก็กด love กดรักกดไลค์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยส่งสติกเกอร์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ ขาดทั้ง sub ขาดทั้งชั่วโมง <laughs> อีกช่องหนึ่งของเจ๊ฟ้านะจ๊ะก็เลยอะนะคะทำพรีเมียร์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ 4,000 ชั่วโมงอีกไม่นานเราคงถึงนะคะอีกบ่นานเราคงถึงนะคะเนาะหลายคนบอกว่าเจ้าเว้าอิหยังแหน่เจ๊ฟ้าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละคนมักเว้านะจ๊ะเนาะเกิดมามักเว้าเกิดมาเว้านะคะม่วนนะคะในเรื่องเว้านี่ก็คือเว้าไปเรื่อยๆเว้าแล้วมีความสุขนะคะก็เว้าแต่ว่าเอาบรรยากาศที่แบบว่ามานั่งท้าลมนะคะลม จะเข้าสู่หน้าหนาวก็เลยมาเอาบรรยากาศสะพานมิตรภาพไทยลาวนี่ล่ะนะคะมานั่งเว้านั่นจ๋านะจ๊ะเจ๊จุ๋ยนะคะให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันนะคะ บรรยากาศสะพานมิตรภาพไทยลาวของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบังเอิญ มาแบบนี้ไปนุ่งกระโปรงจ๋ามาโอ้ยนุ่งแซกมาก็เลยโอ้ยใส่เดทมา <laughs> ใส่กระโปรงนะคะมาลืมว่ามันลมว่อยๆพัดกระโปรงจับบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องจ๋า เลยไม่สามารถที่จะลุกระเหยเลยลงให้ได้นะคะก็เลยนั่งแบบนี้แหละนั่งแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เขามาติดตามขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเจ๊ฟ้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะขอบคุณมากๆนะคะที่จะเข้ามาติดตาม รับชมนะคะเจ๊ฟ้านะคะเนาะตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะบางคน ก็มาผ่านมาก็มาแวะมานั่งมาชมนะคะ ตามศาลาต่างๆ แบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็มานั่งแอคท่าแบบนี้ให้กับหลายๆ คน หลายคนก็จะว่าเบิ่งว่าเจ๊ฟ้าเว้าหยังนะ เขาจะรู้จักว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้ <laughs> เนาะ แต่ว่ายูทูบเบอร์ก็ต้องเป็นช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วน ช่องฟ้าสีสวยนี่ยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะ ยังเป็นแค่ยูทูบบ้า ถ้าครบ 1,000 ผู้ติดตาม 4,000 ชั่วโมงวันไหนได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ คงอีกไม่นานเนาะ คงจะได้เป็นยูทูบเบอร์นะ คงจะไม่ได้เป็นยูทูบบ้านะพี่น้องจ๋า นะคะเนาะ นะคะ นั่งนี้ก็คอยรถผ่านไปผ่านมา ขับไปทาง สปป.ลาว สวยงามซะเหลือเกิน เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาภาพนิ่งให้เบิ่งนำนะจ๊ะ อันนี้เนาะ ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็จะเอาภาพนิ่งให้ดูด้วยว่าความสวยงาม งามซะเหลือเกิน งามมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็คอยดูก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่นะคะ ผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะเข้ามาชมนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ คลิปนี้นะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็บ่มีหยังหลายนะคะ ก็นะคะ เว้านัวหัวม่วนไปเรื่อยๆ นี่แหละนะคะเนาะ เว้าตามภาษาเจ๊ฟ้าในช่องฟ้าสีสวยๆ ฟ้าที่สวยงาม ฟ้าที่งดงาม แล้วก็จะเอาภาพบรรยากาศแม่น้ำโขงให้เบิ่งนะคะ อันนี้กล้องหน้า เดี๋ยวจะเอากล้องหลังให้ดูด้วยนะคะเนาะ ยังไงก็ติดตามค่ะ ติดตามค่ะ ว่าตอนนี้สภาพแม่น้ำโขงเป็นยังไง คอยดูนะคะ ค่ะผ่านไปผ่านมามุกดาหารอย่าลืมกล่าวกันเนาะเนาะมาท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเบิงนะคะมาเลาะโขงได้นะจ๊ะอยู่ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จ้ะ
ขอทั้งหกท่านจงตั้งใจในการกล่าวคำชระถือเครื่องสักการะให้พร้อมตั้งจิตให้มั่นตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ตอนนี้ก็เปิดให้เข้ามาเที่ยวให้มาชมนะคะ มากราบไหว้นะคะเนาะนะคะแล้วแต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ละท่านนับถือนะคะ ก็เจ๊ฟ้ากะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รายละเอียดเจ๊ฟ้าก็จะบ่ว่าหยังหลายนะคะเพราะว่าเจ๊ฟ้าไม่ได้มีความรู้นะคะในเรื่องนี้มากมายอะไรนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพียงแต่ว่าเจ๊ฟ้าก็เห็นนะคะ
กราบกราบไหว้ที่หลังสการเรนะ
แต่ละท่านมากก็จุดธูปกราบไหว้แบบนี้นะคะความ
ชัยยะชัยยะ เพชรชนะ
เชื่อของแต่ละบุคคล
ราชนาคา
นะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะที่ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2ค่ะ
มหาลาภัง ประสิทธิเม นามานังโค
ตอนนี้เขาเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้กับ
อริยเมตไตรโย โพธิสัตว์โต นะโมพุทธายะ
พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดมาเยี่ยมมาชมนะคะ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่อยากถึงทรัพย์งานราชที่อยู่เบื้องหน้าของท่านค่ะ
ทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2เจ๊ฟ้ากับเก็บภาพนะคะสวยๆนะคะ เอามาให้กับทุกผู้ทุกคนได้ชมเบิ่งนะคะว่าที่จังหวัดมุกดาหารมีแหล่งท่องเที่ยวมีหม่องใดแน่นะคะ
เมื่อทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานขอด้วยความกรุณาดอกไม้ถวายจุดดอกไม้ภาชนะบูชาได้เลยของเรา
เจ๊ฟ้าก็ สิพยายามสรรหาเอามาฝากเอามาตอนให้กับพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่
กัลยาณมิตรช่วยของพระพุทธเจ้า นา
นะคะเข้ามาเบิ่งช่องเจฟ้า
และกัลยาณตาความว่าบายสีเกต 50
นะคะฟ้าสีสวยๆฝากไว้นำแหน่เด้อจ้าเด้อเห็นว่าก็ได้นะจ๊ะตอนนี้นะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะ อยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2จังหวัดมุกดาหารนะคะ เขาเปิดให้นะคะหลายๆท่านมาเที่ยวมาชมนะคะ มาดูบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะใต้สะพานของเฮามีหยังแน่นะคะ มาชมได้นะคะเนาะสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะมาท่องเที่ยวค่ะ